สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน จากกระแสของบอลเชิญยิ้มที่ออกมาประกาศไม่รับงานคู่กับโชครถแห่ หลังจากเคลียร์กันไปจู่ๆโชคก็ประกาศขอยกเลิกงานที่รับงานคู่ไว้กับบอลเชิญยิ้มกว่า 50 คิวทั้งหมด เนื่องจากได้รับแรงกดดันจากสังคมและการแสดงบนเวทีทำให้ไม่สามารถแสดงต่อไปได้ ล่าสุดคิงณภัทรชุ่มจิตตรีหรือคิงก่อนบ่าย นักแสดงตลก ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอใน TikTok ระบุข้อความว่าถ้าท่านเจ้าภาพดูอยู่ขอได้โปรดพิจารณา ซึ่งในวิดีโอหนุ่มคิงก่อนบ่ายได้กล่าวว่าสวัสดีครับผมคิงก่อนบ่ายนะครับ ฝากถึงเจ้าภาพ 50 กว่างานที่โดนเทไปนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับ หากท่านไม่รังเกียจผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้แก่ท่านนะครับ ดีกรีของผมเคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซ ถึงแม้ผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมกล้าเล่น ผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับ ชื่อเพลงเคยเลว แต่ถึงแม้จะไม่ดังแต่ก็ตั้งใจทำนะครับ และผมก็ทำได้หลายเสียงนะครับ พร้อมเลียนแบบเสียงให้ดู จากนั้นกล่าวต่อว่าไม่เหมือนแต่กล้าครับ ถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับ ผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไก่ให้กับท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ คลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสไวรัลในเวลา 2 ชั่วโมงก็มียอดวิวกว่า 1.1 ล้าน แถมยังมีชาว TikTok เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม เข้าท่าโชว์ความสามารถขนาดนี้ ถ้าเจ้าภาพไม่จ้างจะงงมาก จ้างคิงคุ้มกว่าครับเจ้าภาพ จัดไปครับคุณคิง พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เชียร์พี่คิง เจ้าภาพโปรดจ้างด่วน รับประกันความฮาครับ
สวัสดีครับ ผมคิงก่อนบ่ายนะครับ ฝากถึงเจ้าภาพ 50 กว่างานที่โดนเทงานไปนะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอตัวผมเองนะครับ หากท่านไม่รังเกียจนะครับ ผมยินดีที่จะไปสร้างเสียงหัวเราะให้กับท่านนะครับ ดีกรีของผมนะครับ เคยเป็นแชมป์เงาเสียงเสกโลโซนะครับรายการกิ๊กดูสงครามเพลงขอบคุณทุกคนที่ยังรักผมขอบคุณทุกคนที่ยังจำกันได้นะเพื่อนๆนะถึงแม้ผมจะร้องไม่เหมือนแต่ผมก็กล้าเล่นนะครับ ผมมีเพลงเป็นของตัวเองนะครับ ชื่อเพลงเคยเลวถึงแม้จะไม่ดังแต่ก็ตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ ผมทำได้หลายเสียงนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับไม่เหมือนแต่กล้าครับ หรือว่าจะเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนใช่ไหมพอทำไปแล้วมันก็ได้ความสุขไอ้ใช่ฉันชอบดูไอ้เนี่ยมันกล้ามาก ถ้าท่านเจ้าภาพสนใจนะครับ ผมจะไปเล่นให้พร้อมเสียงไก่ให้กับท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ